อ่าเราได้ห้องแล้วนะครับ หลังจากรอมาครึ่งชั่วโมง หลับแล้วหลับอีก ก็ห้องโดยรวมก็ดูโอเคดีนะ
นะ
เออเป็นโรงแรมที่ใหม่แล้วก็ดูสวยดีด้วย มีโซฟาให้เรานั่ง
และนอน
และสามารถนอนได้ด้วย นี่
นี่นอนโซฟาปะ
นอนดิ
มีคนนอนโซฟาด้วย
วิวข้างนอกเห็น
หนูหนูตั้งใจจะนอนโซฟาถ้ามีโซฟา
นี่ นี่
ตั้งแต่โรงแรมแรกแล้ว
แล้วก็ สวยด้วยนะ นี่ เนี่ยอันนี้เป็นกระจกแต่งตัว ให้ดูห้องน้ำกันห้องน้ำเป็นยังไง <laughs> ห้องน้ำก็สไตล์มินิมอลนะ เพิ่งเคยเห็นไอ้ อ่างล้างมือขนาดนี้
อ่างล้างหน้า small so small ขนาดนี้
เออ อ่าเข้ามาในนี้ก็มีแชมพูให้ แล้วก็ อ่าฝักบัว แบบอยู่ข้างบน อ่า โดยรวมก็คือมันก็โอเคนะ ดูมินิมอลดีแล้วมันก็ดูแบบ สวยดีอ่ะ
นี่เตียงฉัน
ชั้นสามจ้า
นั่นเตียงนายเหรอ
มาเตียงฉัน
อืม
ชั้นสาม include breakfast
ชั้นสามมี breakfast ให้ด้วยนะ
เย้
แต่ว่าของเด็กน้อยต้องซื้อเพิ่มร้อยห้าสิบบาทจ้า
อืม
มีหมอนข้างแถมให้ด้วย
ก็ถือว่าโอเคนะ โดยรวมถือว่าโอเค
มีหมอนข้างแถมให้ด้วยนะ ที่โซฟาสองอัน
อืม สวยดี ใช้ได้ใช้ได้ กับราคาเท่านี้นะ เมื่อกี้มีคน อยากลองทำคอนเทนต์บ้างก็เลย
ถ่ายไม่ชัดเลย
ถ่ายมาด้วยตัวเอง นะก็อย่างที่ว่าแหละ เอออ่ะให้ดูบรรยากาศที่ร้านก่อน เป็นร้านที่สวยมากๆเลยนะ แล้วก็ดูบรรยากาศดีอ่ะ เหมือนแบบร้านพิซซ่าในหนังเลยอ่ะ
สรุป ทำเสร็จวันที่เจอ
ซึ่ง ไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่นะ แต่ว่าคนเขาบอกว่ามันเจ๋งมากๆเลย เราก็เลยว่านี่แหละเป้าหมายของเรา destination ของเรา ส่วนนี้ครับคือเมนู ถ้าเราสแกน คิว อาร์ แล้วเราก็จะได้เมนูมาดูอย่างนี้ นี่ นี่เจ๋งมากเลย เออแล้วเราจะเริ่มสั่งกันแล้วครับ แล้วต่อไปนี้ก็
ขอ ขอเป็นขอเป็นอันนี้ได้ไหมลิ
เกิดการ
มานี่ signature อันนี้พา
เกิดการตบตีกันแล้วครับ
อันนี้พาสต้าที่เป็นจุดขายของร้านนี้
อ่าไหนดูซิมันซีใช่ป่ะแบบ นี่ตัวนี้
เออ ก็เขาแนะนำอ่ะ
ตัวนั้นก็ได้ ตัวนี้แหละ
โอเค อ่ะ ตกลงกันได้แล้วนะครับ เราจะได้สั่งแล้ว
มาถึงแล้วจ้า มานี่พิซซ่า
Truffle Champion Truffle Champion
หนึ่งลุงกับหนึ่งเด็กกำลังเลือกเมนูอยู่
สลับหนูแล้วเลย
ซึ่งเมนู
ชอบชีสใช่ไหมลูก
ไม่มีรูปจ้า
นี่เลย
คิดเอานะจ้า
ชีสห้าชนิด